รับได้ใช่ไหมพี่ปุ้ยหนัง
รับได้แต่ว่าละครเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามเลย แต่ว่าปีนี้รับและเดินทางตลอดเนี่ยน่าจะ
อ๋อมันจะยาก
มันไม่ได้เลยเพราะว่าเนาะที่น้องบอกในปีโอ้โหเป็นสิบประเทศเลยนะคะ มันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะมีล็อกคิวยาวถ่ายละคร
รับงาน
นอกจากว่ามาในช่วงนี้มีงานอะไรที่มันถ่ายในช่วงนี้ได้อะถ่ายไปอย่างเงี้ย
แสดงว่างานที่รับก็ต้องเป็นอะไรที่แบบสั้น
ใช่ ใช่ใช่สำหรับปีนี้ค่ะ
พูดเรื่องสัญญาของเด็กในบ้านมาแม่ปุ้ย
ค่ะ
เสือวันนี้ไม่เห็นงานเลยแอนนาเสือเรื่องสัญญาได้แอนนาเสือ
อ๋อแอนนาเสือวันนี้ติดถ่ายละคร เดี๋ยวติดตามละครนางนะคะ ช่วงนี้แอนนาเสือเนี่ยเจ็ดวันทำงานเจ็ดวันเลย ถ่ายละครเดี๋ยวมีคิวถ่ายสกินเกมอะไรนี่อีก แล้วก็มีคิวถ่ายของพิธีกรเวิร์กพอยต์ไง
เรื่องสัญญาแม่ปุ้ยยังมีการต่อไหมเพราะว่ามันใกล้หมดสัญญาแล้ว
จริงๆเนี่ยแม่ปุ้ยไม่ได้บอกให้นางงามมาต่อเลย ต่อไม่ต่อเหมือนเดิม เขาก็ยังอยู่ในบ้าน ที พี เอ็น เขาจะได้ไปทำมาหากินเติบใหญ่ของเขาค่ะ เราไม่เคยบอกว่าอยู่ต้องต่อนะอะไร แต่ว่าในการต่อนี้อย่างเช่นการดูแลพี่เลี้ยงหรือการรับงานอันนั้นก็ทำให้อยู่แล้วค่ะ
ๆแสดงว่าถ้าเกิดน้องจะไม่ต่อสมมตินะพี่ปุ้ยถ้าน้องจะไม่ต่อสัญญาพี่ก็โอเคใช่ไหม
พี่บอกเขาเองว่าเธอจะต่อทำไมฉันไม่ดูแลเธอเองอยู่แล้ว เธอไปเติบโตเก็บเงินเก็บทองของเธอเอง นี่คือสิ่งที่เราบอกลูกลูกบ้านของเราทุกคนถามได้เลยค่ะ คือเรามองว่า มันคือทุกคนเติบโตแล้วก็ด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วอะเราก็มีเจนใหม่ๆมาทุกปี เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาต่อ แล้วก็บอกเขาด้วยว่าเธอจะต่อเธอไม่ต้องพูดเรื่องนี้เลยเธอบอกนักข่าวไปเลยไม่ต้องมาต่อ เพราะว่าทุกคนก็รู้จักอยู่แล้ว การจ้างงานเขาจ้างถ้าเขาจะจ้างแอนนาเสือก็คือแอนนาเสือ เราเราพอแล้ว เพราะว่าคนใหม่ๆก็เข้ามาอีก
แล้วพี่ให้น้องเป็นอิสระได้แต่ถ้าเกิดรับงานมีงานอะไรเราก็สามารถที่จะแบบแมทกันได้
ใช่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 เราแมทได้หมด แล้วบางทีพี่เลี้ยงที่เคยดูแลก็ตามไปดูแลกันไปค่ะ
แล้วพี่แล้วตัวน้องเองก็ก็คือเท่าที่คุยกันก็คือน้องก็ไม่น่าต่อใช่ไหมแม่
ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่านางก็จะทำเหมือนไม่รู้เออไม่รู้หมดเดือนไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยค่ะ เดือนไหนไม่รู้
เดือนนี้เดือนนี้
เดือนนี้ใช่ไหมนางประกวดเดือนนี้ใช่ไหม ก็ยังมีคิวงานที่ต้องทำกับ ที พี เอ็น อีกเยอะมากค่ะ งานที่มันต่อเนื่องคาบเกี่ยวอีกเยอะมาก ก็เลยรู้สึกว่าการต่อสัญญาไม่ใช่ประเด็นเลยสำหรับบ้าน ที พี เอ็น คุณอยู่ครบสามปีแล้วจบแล้วพอแล้ว เพราะเราก็จะมีนางงามรุ่นอื่นๆก้าวเข้ามาอีกนะคะ ส่วนคือที่บอกตรงนี้เพราะว่างานอะไรที่เรามีรับให้น้องก็รับไป มันก็เหมือนอยู่ในสัญญานั่นแหละนะคะ ส่วนงานอื่นๆเขาก็ควรจะมีโอกาสรับของเขาเองเป็นตัวของตัวเขาเอง
น้องสามารถเข้าหาใครก็ได้ใช่ไหมพี่ปุ้ย
ได้หมดค่ะ
ติดใช่ป่ะ
คือถามหน่อยว่าเรามีสิทธิ์เป็นเจ้าชีวิตเขาหรอไม่มีสิทธิ์นะคะ เขาจะไปทำงานร่วมกับใครอะไรยังไงได้หมด ไม่ได้มีประเด็นเลย พี่ปุ้ยไม่มีสิทธิ์ say yes say no กับชีวิตของใครทั้งนั้น
อ่ะย้อนกลับมาเวทีแม่หน่อยอย่าง Miss Global ที่เราเพิ่งได้ลิขสิทธิ์มา การปั้นเวทีให้แบบให้ปังให้แบบไอเนี้ยพี่ปุ้ยมันตอนเนี้ยมันยากหรือมีเรื่องหนักใจอะไรไหมคะ
ก็ไม่มีอะค่ะ เพราะว่าถ้าเราจะทำอะไรเราต้องทำการบ้านเราต้องศึกษามาก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆตื่นฝันขึ้นมาก็มาทำเลยไม่ใช่ มันผ่านกระบวนการคิดมาเป็นปีๆหลายปีนะคะ อย่าง Miss Global ที่เราจัดของอินเตอร์ปีที่แล้ว ทุกคนก็ไม่หือไม่อือ แต่พอมาดูปุ๊บกลายเป็นเกิดเป็นไวรัลขึ้นมาว่ามันสนุกมันดีมากเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ศึกษาทำการบ้านมาพอสมควรก็เลยไม่มีอะไรต้องหนักใจ
แม่ก็จะเลี้ยงแบบเขาเรียกอะไรดูแล่ปลุกปั้นไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะ
เป้าหมายยังไงดีพี่ปุ้ยให้แบบโตเพราะเห็นบอกว่าอยากให้เป็นแกรนด์สแลมเหมือนกัน
ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนที่ทำก็ต้องอยากให้เป็นแกรนด์สแลมไม่มีใครหรอกที่บอกว่าทำเวทีขึ้นมาแล้วก็ให้มันอยู่แค่นั้น แต่ว่าการจะได้เป็นเมื่อไหร่อย่างไร พี่ปุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไปเอ่อเดือดร้อนหรือว่าไปกดดันตรงนั้น เราทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ เดี๋ยวคนเขาพูดถึงเองจบ
เอ้ยขออนุญาตนิดนึงลืมเอ่อการร่วมงานกับคุณไบรอันนะคะลักษณะเป็นสัญญาปีต่อปีหรือว่าคุยกันเป็นระยะยังไง
ก็คุยกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ก็ยาวนานนะคะคุณไบรอันท่านก็บอกว่า <laughs> ท่านก็เหนื่อย แล้วท่านไปโฟกัสเรื่องกีฬาเรื่องคอนเสิร์ตซึ่งเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
แสดงว่าเป็นสัญญาที่แบบไม่ได้ fix ว่าห้าปีพอสามปีทำแค่นี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่อะค่ะทำกันไปเรื่อยๆค่ะ เพราะตอนนี้พี่ปุ้ยก็สามารถที่จะไปทำงาน หรือว่าไปร่วมกับคุณไบรอันได้แล้ว
ก็คือไม่มีสัญญาตายตัวใช่ไหมแม่คือเป็นสัญญาใจ
อะไรนะคะ ไม่ไม่สัญญา paper ก็มีค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มาว่าทำปีนี้ปีเดียวไม่ใช่
ก็คือไม่มีไม่มีตัวเลขระบุว่างั้นเถอะในสัญญาว่าทำแค่สามปีทำแค่ห้าปี
สัญญาเราก็คือว่าเราชัดเจนในเรื่องโมเดล business structure ว่าโมเดลเป็นยังไง ห้าสิบ ห้าสิบ ยังไงอะไรยังไง ก็ทำงานง่ายแล้วก็ในคนในเชโลก็น่ารัก คือคือมันพอทำงานด้วยกันปีแรกมัน ไม่งั้นมันสำเร็จอย่างนี้ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ้งสนุก
เพราะว่าหลายๆคนก็เริ่มคาดหวังแหละว่าปีหน้าอาจจะได้เห็น Miss World Thailand ในหน้าตาแบบใหม่หน้าตาใหม่
ใช่ ก็ลองติดตามนะคะ คิดว่าน่าจะได้เห็นแน่นอน
อีกเรื่องนึงอยากให้แม่ฝากบรรยากาศเชียร์นางงามทุกวันนี้เนาะอย่างที่เรารู้ๆกันดราม่าแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเรายังไงดีในการ
แม่ปุ้ยอยากจะ ก็เราอยากไป อยากจะบอกแฟนๆแล้วกันนะคะว่า บรรยากาศมันจะดีขึ้นถ้าเราเนี่ยไม่คือการวิเคราะห์วิจารณ์นางงามเนี่ยมันทำได้ ติชมได้ แต่บางทีแบบ อย่าไปด่าสาบเขาจนแบบเขาก็เป็นคนหรือป่ะเขาเป็นลูกมีพ่อมีแม่แล้วเป็นผู้หญิงบางทีแม่ปุ้ยอ่านแล้วโอ้ยแรงอ่ะขึ้นอีขึ้นอะไรแบบด่าหยาบคายพูดไปคือมันไม่ใช่เลยอ่ะเขาเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ผู้หญิงเขามีพ่อมีแม่คุณลองคิดดูว่า ถ้าเป็นพี่น้องคุณหรือญาติคุณโดนอย่างเงี้ยคุณรู้สึกยังไงอ่ะคุณรู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ดูกันด้วยความสนุก ดูกันด้วยความชื่นมื่น ติชมกันแต่พอสังเขปอย่าถึงขนาดที่ว่ามันน่าเบื่อมากเลยอะดูไปแล้วบอกว่า เตรียมเงินสดไปขึ้นศาลอะไรมันไม่ใช่นะคะ เออ มันไม่ใช่
อ่ะแม่ฝากติดตามเวทีของแม่ค่ะ
ก็ขอฝากเวทีในเทศกาลของ ที พี เอ็น Extravaganza นะคะ Next You นะคะ Next You เอ่อ Next G ศิลปินเป็น Next G แล้วนะคะ You is You Mister and Miss Global Thailand แล้วก็ Missus Global Thailand ดูติดตามนะคะว่ามันจะสนุกแซ่บยังไง แล้วเดี๋ยวซีซั่นของ Miss World ก็จะมาอีกละรอบหนึ่ง โปรดติดตามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ โอ้ย